วันที่ 3 ในญี่ปุ่นจ้า วันนี้เราจะไปที่ไหนกัน ตื่นขึ้นมาอันดับแรกเราก็ต้องขี่รถไฟกันค่ะ เราใช้รถไฟส่วนมาก ส่วนใหญ่เลยล่ะค่ะ ในการเดินทางนะคะ แล้วก็เดิน มีรถไฟกับเดินค่ะ คือบรรยากาศดีมาก นี่ก็คือเป็นรถไฟนะคะ วิ่งเร็วและรวดเร็วทันใจ ทริปนี้คือเราไปกันเองดูสายการ เดินทางรถไฟกันเองทุกๆอย่างเลยนะคะ แล้วก็มาแวะห้างกินข้าวกันนะคะ เรากำลังเดินทางกันไปที่เกียวโตนะคะ นี่คือเมืองเกียวโตนะคะ บรรยากาศก็คือจะอยู่ชนบท ก็คือบรรยากาศดีค่ะ คนไม่พลุกพล่านนะคะ บรรยากาศคือแบบโอเคเลย กินข้าวกันเสร็จเราก็จะขึ้นรถไฟเพื่อไปที่เกียวโตไปที่วัดเสาแดงนะคะ ซึ่งชื่อปราสาทอะไรไม่รู้นะ แต่มันคือวัดเสาแดงเนาะตามคนไทยเข้าใจนะคะ วัดเสาแดงก็คือยาวมาก คือสวยไหมสวยค่ะ แต่คือเดินไกลมากประมาณ 2 กิโลนะคะ จะเป็นอย่างเงี้ยไปทั้งทางเลย แล้วก็จะมีจุดต่างๆให้แวะพักบ้าง มีให้แบบล้างมือกับน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่น ก็คือเดินไปเรื่อยๆ คือสวยค่ะ ถ่ายรูปขึ้นคือสวยมาก ตามทางก็จะมีแบบของขาย มีศาลเจ้า มีนู่นมีนี่มีนั่น คือมันสวยมากจริงๆเพื่อนๆ มันดูเป็นแบบเหมือนอารยธรรมของเขาอะดูเป็นหมู่บ้าน ดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากๆ เราก็คือเดินกันแบบสุดๆนะคะ ต้องเตรียมรองเท้าและแรงมาดีๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ คร่าวๆประมาณนี้ ถ่ายมุมไหนก็สวย เสาเขาเรียกว่าเสาแดงนั้น แต่ว่ามันก็ดูแบบเป็นเหมือนสีส้มๆนิดนึง ก็คือสวยค่ะ นี่ค่ะ เราได้แค่วัดเดียวนะคะ คือแค่วัดเดียวแล้วก็หมดเวลาทั้งวันแล้ว เพราะว่าตัวเราเองอยู่ที่โอซาก้าเนาะ เรานั่งออกไปเกียวโตนี่คือแบบเป็น 2-3 ชั่วโมงเลยนะนี่ พอกลับมาถึงโอซาก้าก็เย็นแล้ว เราก็มาจัดราเมงข้อสอบกันค่ะ แต่เราไม่ได้นั่งโต๊ะข้อสอบนะ เพราะเรามีเบบีมาด้วย ตันหยงก็คือตื่นมาก็คือกินเลยจ้า งำงำงำกินเองด้วยนะ นี่จ้า พอขากลับแวะกลับห้องพักก็คือเห็นไอติมตุรกีค่ะ ตันหยงก็คือขอจัดหน่อย พี่เขาก็เลยบอกว่า take video take video เราก็เลยถ่ายเลยจ้าเขาก็แกล้งนะคะ มาดูกัน ตันหยงก็งงๆนะ แต่ว่าไม่มีงอแงเลยค่ะ ก็คือเล่นกับคุณลุงแบบ อารมณ์ดีเลยค่ะ งงมาก เอ้ยเอ้ยยังไงนะ ให้กินปะนะ เอ๊ะ งงๆอ่ะ ได้กินหรือเปล่านะ หิวแล้วนะ ได้กินหรือเปล่า อีกสักรอบ เอ้า ได้กินหรือเปล่านะ ทำไมมันงงๆไม่ได้สักที อ่ะ อีกรอบนึง อีกรอบนึง เอ้า แม่จ๋าไม่ได้กินเลย <laughs> ก็ยังอารมณ์ดีอยู่ แสดงว่าเขาตื่นเต้นนะคะ ไม่งี่เง่าเลยอะ น่ารักสุดๆ เอาละ เอาละ จะได้กินจริงยัง เฮ้ย หกไปไหนแล้วอะ เอ้า อยู่ที่ขาหรือเปล่า เอ้า อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า เอ๊ะ อยู่ไหนอะ เฮ้ย อยู่ไหนเนาะ เอ้ยอยู่นี่เอง กินเลยจ้า ขอบคุณค่ะไหว้สวยไปหนึ่งที เอ้ยรีบคว้างามเลยทนไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็คือแบบเห็นแกกินว่าพอกลับมาถึงห้องก็คือเตรียมตัวนอนค่ะ ก็จะมีแอบกวนป๊าป๊าเพราะว่าป๊าป๊านอนกรนค่ะ นอนกันแล้วคืนนี้เราเอ้ยพรุ่งนี้เราจะไปไหนรอติดตามนะบาย